โอ้พี่โบอะไรเนี่ยมายืนอยู่หน้าร้านเขา
วันนี้มาที่ Toylaxy ตาแด
ดื้อ
น วันนี้มา Toylaxy เพราะอะไรครับ วันนี้มารับเฌอปรางเลยครับ เพราะว่าของพี่โบเนี่ยเป็นไม่จัดส่งที่เราแจ้งในเมลนะครับ ว่าจะมารับหน้าร้านนะครับ เราก็เลยวันนี้มารับสินค้าที่หน้าร้านดู
อ๋อเฌอปรางคลิปนั้นที่พี่โบรีวิวกับพี่บอลใช่ไหมคะ
ใช่คนถามหากันมาเยอะว่าพี่โบได้หรือยังทำหรือยังยังไงอะไรยังไง ตรงนี้เราก็เลยเอาไงเดี๋ยววันนี้มารับเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนว่าข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันไป
ไปจ้ะ
ตอนนี้ก็มีตัวโชว์นะเฌอปรางแล้วตอนนี้วางไว้อยู่
โอ้ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บ insert ทีหลัง
อันนี้เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอันนี้อันนี้ใครคำแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อผมคุณไม้ฮะคุณไม้จาก Toylaxy ครับ
อ๋อครับผมอ่าวันนี้นี่โอ้อันนี้อันนี้มาโชว์เป็นยังไงครับตัวนี้
พอดีวันนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาดูเนอะเทียบกันระหว่างตัวต้นแบบกับตัวจริงไงเราก็เลยเอาให้ดูว่า
อ๋อ
ตัวต้นแบบที่เราใช้ถ่ายทำเนี่ยมันคือตัวนี้
อ่าอันนี้คือตัวที่ผมตอนนั้นรีวิวไปอ่าโอเค
ใช่รีวิวเลยใช่แล้วก็อันนี้คือตัวที่เป็นสินค้าจริง
อ่าฮะ
เรามาให้ดูว่า มันมีความต่างใช่แต่มันไม่ได้ต่างกันเพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำให้มันแบบมันไม่ดีหรือลดต้นทุนหรืออะไรนะไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องของ mass production ที่เกิดขึ้น
อ่าฮะ
เวลางาน statue เนี่ยที่ทำเป็นมือหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันต้องมีความต่างอยู่แล้วความต่างจะเกิดขึ้นจากตอนที่เรา
อืม
engineer ด้วยอย่างเช่น
อ๋อฮะ
ถ้าเกิดดูมุมนี้นะครับจะเห็นว่าอันเนี้ย
อ่า
หน้าน้องจะเชิดลง
อ่า
แต่อันเนี้ยเราปรับให้เชิดขึ้น
อ่าฮะ
เพราะเรารู้สึกว่ามันจะได้ดูดีกว่านะครับ ให้เขามองหน้าคนที่ซื้อมากกว่า
อ่า
นะฮะแล้วก็จะมี
อันนี้คืออันนี้คือตัวตัวตัวที่เรารีวิวครั้งแรกนะครับอ่า
ใช่ครับใช่ครับนี่คือตัวรีวิวครั้งแรก
อันนี้คือตัวรีวิวครั้งแรกที่เมื่อสองปีที่แล้วเกือบจะสองปี
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าอันนี้ตัวที่
และนี่คือตัวที่ finish product
อ่าอันนี้คือตัว finish product
ใช่
อืม
ก็คือคุณโบก็ได้ประมาณได้ประมาณนี้
อ๋อ
คือเราก็เปิดให้ดูเลยครับ
เราไปดูของของเราก่อนว่าเราจะเลือกไงตรงนี้มีอะไรบ้างครับตรงนี้คือกองที่ของรับใช่ไหม
อ่า อ่าโอเค อันนี้อันนี้ก็คือจะเป็นสำหรับสำหรับลูกค้าที่มารับเองอะนะครับเราก็จะมีสต็อกมาตรงนี้ให้แล้วก็สามารถเลือกเบอร์ได้เนาะแต่แค่สำหรับคนที่มารับเท่านั้นนะ
ใช่ อืม อ่าก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยคือพี่โบอ่ะแจ้งว่าจะมารับเองนะครับแจ้งทางทางอีเมลว่าเออขอมารับเองดีกว่าเพราะว่าเราอยากถ่ายบรรยากาศหน้าร้าน
อืม ใช่ อ่าโหขอบคุณครับ
ว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะ
ฮะ
เดี๋ยวเรามาเลือกเบอร์แล้วจ่ายเงิน
จริงๆเราเราให้ดูก็คือว่าเวลาที่มารับเองเนี่ยก็คือเราแกะเช็คอะไรให้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวก็เข้าขบวนการเดิมถ้าไม่พอใจยังไงหรือมีบางครั้งงานทำด้วยมือฮะมันอาจจะมีตกหล่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวแก้ได้นะครับ
อ๋อ อ่า อ่าได้งั้น
ลองลองดูได้เลย
งั้นเดี๋ยวเรามาเลือกกันก่อนนะว่าเราจะเลือกกล่องไหนก่อนลินลินเลือกกล่องเลยให้ลินเลือก
เฮ้ยไม่ดี
อ่ะให้ลินอาหารหยิบกล้องมาให้ลินบ้าง
โอ้ยพี่โบไม่เอา
นะครับนะครับ
อ่ะลินเลือกกล่องค่ะ เอาเลขสวยๆนะคะพี่ได้ซื้อหวยทริปต่อไปค่ะ
หลินอยากได้เลขซ้ำ
อ๋อนี่มีเบอร์ด้วยใช่ป่ะคะหลิน
เนี่ย number อยู่ตรงข้างหน้านี้เลยค่ะ
อ๋อยังไงนะหลินไหนไหนดูซิอ๋อมี number
number อยู่ข้าง ใช่ number ตัวที่ผลิตใช่ไหมพี่โบ
อ่าอ๋อนี่คือ number number อยู่ตรงนี้
ค่ะ
อ๋อนี่เราก็เลือกเบอร์เลยว่าจะเอาเบอร์อะไรโอ้
ใช่ ข้างในข้างในก็จะมีเหมือนกันเขียนเหมือนกันว่า number ตามหน้ากล่องนี้เลยนะ
สวัสดี
อือฮึ
อืม
ครับ
พี่โบมีตัวเลขในใจเปล่า
มีคลิปไม่ออกเลยว่ะ ตัวเลขเยอะมากเลยเราเลือกตัวไหนดี
อืม
อ๋อมารับของใช่ไหม
หลิน
นี่ว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ไหม
ครับ ทั้งสองท่านเลยป่ะครับ
เอ่อหนึ่งหนึ่งศูนย์ไหมอ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ใช่ค่ะ
จะอีกนิดนึงจะกลายเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอออยากได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งจริงๆเพราะว่าหลินชอบเลขหนึ่ง
นะอ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก่อนนะอ่านี่ตัวนี้ตัวที่โบเลือกนะหนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปชำระเงินก่อนว่ายังไงไป
ค่ะ
อย่างที่บอกเราซื้อหน้าร้านเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมานั่งเช็คของก่อนว่าของข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง นะว่าของข้างในเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าวันนี้เราเช็คที่หน้าร้านเลยนะครับว่าดีไม่ดียังไงนะอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะวันนี้เราต้องปัดระหว่างขอบมีการขอบด้วยนะครับตรงนี้อ่า เดี๋ยวเราค่อยๆกรีดออกนะใจเย็นๆ เฮ้ยนี่ดู
อืมอืม
หลายคนดูรีวิวแล้วก็จะเห็นกันมาก่อนแล้วแต่เรามาที่เช็คของ นี่นี่นี่มีการ์ดมีการ์ด
นี่มีมีจดหมายรัก
จดหมายรักจดหมายรักเฌอปราง
จดหมายรักจดหมายรัก
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราค่อยๆดึงออกมาเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่ะ
ค่อยๆนะพี่โบค่อยๆนะ
อ้าเกือบหลุดเอาค่อยๆ
เบาๆนะเอ้ย โอเค
ตอนนี้เราก็เปิดกล่องแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเช็คกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับข้างใน อ่า อันนี้ก็จะมี โอ้ยจดหมาย อ่ามี
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อน
มีจดหมายก่อนนะเดี๋ยวเอากล่องออกมาก่อนว่ามีอะไรบ้างตอนนี้มีจดหมายแล้วก็มีใบเซอร์นะ
อ่า
อ่ะไปดู ปึ๊บอ่ะ
อืมกล่องสวยมาก
อืมให้ดูเลย
กล่องสวยมากอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเช็คก่อนนะครับว่ามีตำหนิหรือเปล่านะอ่ามาดูกัน
นี่แบบมีแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะเออซากุระเหรอลายเป็นลายเนาะ
ใช่ เป็นลาย
นี่เป็นลายอย่างงี้โอเค
อ่า
แล้วก็ตรงข้างๆก็จะมี
อ่าทอลซี่
คอลเลกซี่นะ
มาเดี๋ยวเราค่อยก่อนจะเปิดข้างในเรามาดูก่อนอันนี้ก็อันนี้ที่คนชอบจะดูกันนะ
เออ
หลายๆคนก็เห็นแล้วล่ะแต่เราก็เปิดเปิดแล้วกันนะ
อะไร หลินยังไม่เห็น
อือฮึ อ่ะ อึ๊สอ๋อนี่ก็เป็น้
โอ
อ่ะ การ์ดนะครับตรงนี้นะเฌอปราง
แต่การ์ดสวยนะ
นะอันนี้ก็เขียนไว้นะครับว่าขอบคุณทุกๆคนนะคะ
เขียนว่าอะไร
ที่ให้คอยให้เป็นกำลังใจและคอย สนับสนุนกันตลอดสติ๊กเกอร์เชิญตัวนี้เกิดขึ้นได้ทุกคนนะคะ ฝากด้วยนะคะรู้สึกอุบาทนะจะทำเสียงรีบทำไมอ่ะ
เสียง
นะครับ ต้องกรีดละอันนี้
ค่อยๆพี่โบค่อย
ชึบนี่ของเราก็จะตัวที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ นี่อันนี้ใบ
ๆอืม โอเค
จบอีกหนึ่งอ่านี่โอ้โหเปิดมาไม่ได้เจอนะเป็นหีบสมบัติก่อน เอ๊ะอ่ะ เราดู
ค่อยๆอ่ะพี่โบ
อ่ะแป๊บนึง
ดึงออกมาสิดึง
นี่ตัวเล็กนะถ้าเราไปเทียบกับตัวที่เราเคยเล่นที่บ้านหลินจำได้ป่ะอันนี้ถือว่าถือว่าแบบไซส์นี่มินิมากนะไม่ได้ใหญ่มากถ้าถึงไซส์ที่เราเคยเล่นพวกงานพามวันหรือ หรืองานอื่นเนี่ยนะครับที่เราเคยซื้อมาเล่นกันหรืองานจีนที่แบบ
โอ้นั่นมังกรเลยนะพี่โบ
โอ้มังกรตัวกล่องเองกับตู้เย็น อ่ะ แกะออกมาปึ๊บอ่ะกลางหน่อยหนึ่งสองอึส อ่ามี figure อ่ะครบไม่ครบมาเราลองดู
อ๋อ
มีทั้งหมดนี่เลย เราลองดูทีละชิ้นว่าเป็นยังไงเราเริ่มจากชิ้นทั่วไปก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะลองแกะฐานก่อน
อืม ค่อย
ดูตัวก่อนเลยได้ไหม
ดูตัวก่อนเลย
รู้เหมือนกัน
อ่าดูตัวเลยเอา
ๆเดี๋ยว
ผมบอกให้ดูตัวเลยเอาดูตัวก่อนเลย <laughs> เอาล่ะ เรามาดูตัวกันนะแล้วเดี๋ยว
เอาเก้าอี้เอาให้เขานั่งหน่อย
อ่ะ ดูตัวกันเลย อ่าโอเค
โทษทีโทษทีลืมบอกอันนี้มาเผื่อให้นะครับ
เอาละงาน มีตำหนิไหมน้องหลินลองดูสิ อืม มา อ่าอันนี้เบอร์นี่เขาจะเขียนเบอร์ด้วยหนึ่งหนึ่งศูนย์นะตัวนี้
อืมถ้าเกิดเบอร์เบอร์ตรงก็คือตรง
โอไหม
ถ้าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกก็เช็คเช็คคิดไม่ออกก็เดินไปเช็คกับตัวข้างๆเลย
<laughs> ต้องเช็ค อืม
เนี่ยเราก็เดินเดินไปเช็คกันอ่ะไปไปเช็คกัน
เดี๋ยวมันจะแบบ <laughs> เช็คอะไรกันขนาดนั้น
นี่ไง นี่ไงเราก็เช็คกันว่าเหมือนกันไหม
เอาอันนี้พี่โบอยากเช็ค
เราก็ลองเช็คกันดู เหมือนกันป่ะอ่ะ
ก็เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้ตัวเดียวกันอ่ะอ่ะ
อันนี้นะ
เออ
อ่าเช็คกันเหมือนกันนะแต่ถ้าจะเทียบกับตัวต้นแบบเนี่ยอ่ะเรามาเทียบกันนะครับก็จะต่างกันนิดนึงนะอย่างที่บอกก็จะ
เหมือนกันเหมือนกัน เออระหว่าง
มีการเชิดหน้าอ่า อ่าอันนี้นะ อ่าอันนี้ตัวของพี่โบนะตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ อ่าก็ให้เทียบเทียบกัน
อาจจะต่างเรื่องสีผิวด้วยค่ะ
นิดนึง
ถ้าเกิดเอามาเทียบก็เรื่องสีผิวคิ้วแล้วก็เอ่อ ตรง การเชิดหน้า
อืม
แล้วก็พวกอ่าตามริมฝีปาก
อ่าอาจจะต่างกับตัวต้นนิดนึงก็นะครับแต่คิ้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับนิดนึง
อือฮึ
แล้วก็อันนี้ตัวต้นนะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอันนี้เราก็เทียบกันให้เห็นเลยว่าอันนี้ตัวต้นนะครับแล้วอันนี้ตัว รายละเอียดการลงสีก็จะคล้ายๆกันนะครับ สีไม่ค่อยต่างกันมาก ต่างกันแค่เรื่องคิ้วนิดหน่อยนะครับ กับการหน้าเชิดอย่างที่บอกเห็นป่ะหน้าเขาจะเชิดกว่า อันนี้ตัวของพี่โบนะครับ ตัวนี้ตัวพี่โบนะครับ อันนี้ตัวของทางร้านเนาะ
อืม
นะประมาณนี้
ประมาณนี้
อันนี้ผมถามนิดนึงทำไมในเมื่อผมเทียบกันแล้วเมื่อกี้
อืม ครับครับ
อ่ะคิ้วทำไมมันต่างกันตรงนี้
ครับ คืออย่างนี้ครับ ตอนคิ้วของตัวที่เป็นของตัวที่เป็นตัวต้นแบบเนี่ย เราต้องมันจะเป็นการ paint ด้วยมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ก็คือเราก็จะนั่ง paint ร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกไหมฮะแต่ว่าพอเป็น
อ่าฮะ
mass production เนี่ย ตอนที่เรา engineer แล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะพอวางแถวของโรงงานใช่ไหมครับ
อือฮึอือฮึ
มันไม่สามารถที่จะให้ทีมงานเออให้กับคนงานเนี่ยเขามานั่งเขียนทีละเส้นได้
อื
สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือว่าโอเคเราก็ใช้
ม
decal ที่เป็นเส้นเช่นกัน
อืม
นะครับ แล้วก็มาแปะลงไปเพื่อให้มันเร็ว
อ่าฮะ
เพื่อให้มันโอเคเท่านั้นเอง
ตอนนี้จะมีสิ่งที่
แต่ว่าจริงๆแล้วนะถ้ามองลึกเข้ามาข้างในเนี่ยมันมีเส้นนะครับ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้มองเห็นเหมือนกับชัดเหมือนกับตัวต้นแบบเท่านั้นเอง
อืมอืมเรื่องปากอะครับว่าทำไมลิปตอนที่เราถ่ายกันอ่ะมันจะออกจะเงาเงาใช่ไหมครับอ่าอันเนี้ยทำไมลิปมันทำไมเกิดความเงามันไม่มีขึ้นอันนี้มันมีจะมีแค่สามสี่ข้อเนี่ยแหละที่มันจะหมดอัน
ครับ เอ่ อ อันเนี้ยอันนี้ผมไม่รู้จะตอบอะไรครับผม
อันนี้อันนี้ต้องถามก่อนเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเล่นเล่นเล่น
ได้ได้ได้ผมดู
figure กันเนาะตรงปากต้นต้นต้นฉบับเนี่ยจะสว่าง
ผมคิดว่าผม ครับ ครับ
อ่าแต่สีต้นอ่าตัวไทยเนี่ยจะไม่สไม่ไม่ไม่สว่างเท่ากับ
ไม่สว่างเท่า
ใช่เพราะว่า
เอ่อผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับของแต่ละตัวน่าจะมีความต่างกัน ผมว่านะฮะของตัว Final Product ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนละ
อืม อ่าฮะ
ถ้าสมมติพี่โบบอกว่าเอ้ยผมอยากได้แบบนี้เดี๋ยวเราปรับให้
อ่าฮะ
นึกออกไหมฮะแต่บางคนที่ได้ลูกค้าของเราที่ได้ไปเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยบางคนเขาไม่ได้มีปัญหาตรงนี้
อืม อ๋อโอเค
นึกออกไหมฮะฉะนั้นตรงเนี้ยผมมองว่ามันคืองานมือที่บางครั้งมันมีการคลาดเคลื่อนบ้างได้บ้าง
อ่าเคยเข้าใจอยู่เพราะว่า
ผมเลยแบบว่าไม่คือมันไม่เหมือนกับเวลาเราเล่นพวกพีวี
อืมอืมอืม
ซี
อ่าอ่า
ที่มันเป็นการฉีดพลาสติกเข้ามาเลยทีเดียว
อ่าฮะอ่าจะ
ฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่อย่างที่เรียนว่าเราเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าไม่พอใจตรงปากเนี่ยเราก็แก้ให้
อ่าครับ
เราแก้ให้อยู่แล้ว
อืม
สมมุติตาไม่พอใจเราแก้ให้ แต่ตรงคิ้วเนี่ยถามว่าเราเราจะแก้ได้ไหมคือเพราะว่าถ้าเกิดเราแก้คิ้วเนี่ยทุกอย่างมันต้องล้างใหม่หมดเลย
อืม
พอถามว่าเราเคยพยายามลองไหมว่าเอ๊ะเราจะแก้ได้หรือเปล่าเราเราลองแล้วฮะคือมันต้องมันต้องมันต้องใหม่หมดเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวที่เราพอมามองเทียบตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มองว่าตรงเนี้ยมันน่าเกลียดจนไม่สามารถออกมาจำหน่ายได้
อืม อืม อืมอืม
เราบางคนบอกว่าเราปรับเรามีการเปลี่ยนตรงหัวเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนแค่เราให้น้องเขาเชิดหน้าขึ้นเท่านั้นเอง
อืมอืม
มันเป็นแค่แค่นี้เลยฮะแล้วก็ลองดูกันว่าอ่ะสมมุติถ้าตรงนี้ไม่พอใจตรงไหนปุ๊บเราก็ปรับให้
อืมอืม อ่าโอเค
ครับผม
ก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้คือถ้าใครรับของเนี่ยรู้สึกว่าไม่พอใจหรือยังไงก็คือมาที่
ใช่ใช่ใช่
Toylaxy ได้เลย
ใช่ใช่
อ่าแล้วสำหรับพี่โบเนี่ยถามว่าโอเคไหมระดับตรงนี้เนี่ยถามพี่โบโอเคไหมคือตอนเนี้ยคือโดยเบื้องต้นเนี่ยถ้าถามว่าคิ้วหรืออะไรเงี้ยถ้าเรามาดูเทียบเนี่ยถามว่าโอเคไหมก็เบื้องต้นก็บอกโอเคถามว่ามัน คือถ้าของพี่โบเองที่รับวันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอีกล็อตหนึ่ง
อืมใช่
อ่าน่าจะเป็นอีกล็อตหนึ่งนะ
มันคือล็อตที่เรามีการแก้ไข
อ่าอันนี้คือของพี่โบเนี่ยอีกล็อตหนึ่งนะ
อืม อืม
ถ้าเป็นล็อตแรกเนี่ยของพี่โบรับล็อตแรกอาจจะต้องมาแก้ไข
อืม คือล็อตแรกเนี่ยจริงๆมันมันมีความต่างนะครับล็อตแรกเนี่ยตรงตาเราผิด
อืมอืม
อันนี้ผมเห็นเลยว่าเราตาเราผิดฉะนั้น
อืมอืมอืม
แต่ถ้าลูกค้าที่พอใจก็พอใจลูกค้าที่ไม่พอใจเราก็เปลี่ยนได้เช่นกันเราไม่ได้มีปัญหาตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าก็มันผิดจริงๆตรงจนจุดกระทบเท่านั้นเองครับ
อ๋อ โอเค อ่าอันนี้เดี๋ยวอ่าฝาก ฝากหน่อยละกันว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรให้มายังไงบ้างฝากนิดนึงครับ
อ๋อโอเคก็ถ้าใครได้งานไปนะฮะมีปัญหาตรงไหนนะครับตอนนี้คือเรามีโพสต์ไว้ที่หน้าเพจอยู่แล้วมากรอกที่ Google Form ได้เลยนะฮะแล้วก็ส่งกลับมามีคนถามเยอะมากว่าส่งกลับมาเรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายไหมเรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะครับสมมุติพี่โบอยู่ต่างจังหวัดมาเองไม่ได้ส่งมาปั๊บคุณก็แค่แนบบิลมาให้เราเท่านั้นเองเราก็อาจจะใส่เงินกลับเข้าไปตอนที่เราเคลียร์เราแก้สินค้าให้หรือเราก็โอนเงินคืนให้
อืม
นะฮะตรงนี้หรือว่าถ้าเราลืมหรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถแจ้งได้
อืม อืม
แล้วก็มีคนถามมาอีกว่าที่ผมอ่านก็คืออย่างเช่นคุณจะรู้ได้ว่ามันสลับกันไหม เราก็บอกว่าก็มี
อืม
Google Form ช่วยนี่แหละครับ
อ๋อโอเค
เวลาที่เรา คิว ซี ทุกตัวเนี่ยเราก็จะแปะ Post it ไว้แล้วเขียนว่านี่คือเลขที่ออเดอร์เท่าไหร่ เราก็จะไล่แก้ตามคนที่
อ่าฮะ
submit มาก่อน
อ่าฮะโอเค
เท่านั้นเองนะครับ
ได้ครับผมนะก็อย่างที่บอกของพี่โบเนี่ยต้องเป็นเรียกว่าล็อตสองละกันนะว่าที่เราได้มานะครับก็จะมีความต่างกันบางส่วนอย่างที่บอกว่าโอเคอย่างที่พี่โบบอกว่าเอ้ยมันเทียบก็ต้องเทียบกับตัวต้นแบบนะครับแต่ว่าโอเคในในเมื่อว่าโอเคเขามีการปรับเปลี่ยนละนะครับในระดับหนึ่งก็โอเคก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปเช็คของให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปรีวิวที่บ้านกันไปเอาวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสรุปแล้ววันนี้ฟังผลของทาง Toylaxy แล้วเป็นยังไงบ้างที่คุยกันวันนี้
ใช่ครับ ตอนนี้นึงนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับผมคือหนึ่งคือก็มีความรับผิดชอบเพียงพอนะครับผมสามารถที่จะรองรับในการแก้ไขปัญหานะครับผมรับฟังข้อคิดเห็นชี้แนะแนวทาง อันนี้ผมมองมองเห็นด้วยว่ามีการประนีประนอมที่ดีนะครับผมต่อมาเรื่องของงานก็คงต้องรอเช็คเป็นตัว by ตัวก่อนละกันว่ามีมาตรฐานมีอะไรที่ชัดเจนหรือเปล่า คิว ซี แต่ละล็อตหนึ่งล็อตสองสามารถที่ทำให้ได้เท่าใกล้เคียงกันหรือเท่าเทียมกันทำให้ทุกคนเนี่ยมีมาตรฐานเดียวกัน
ตั้งไว้ก่อนก็ได้ครับ
นะครับผมมองว่าเป็นอย่างนั้น
โอเคขอบคุณนะคร
เดี๋ยวัเอ่อ
บ วันนี้เป็นไงฟังผลเรียบร้อยแล้วโอเคไหมยังไงไหมอ่ะ
ก็
ความรู้สึกยังไงบ้าง
อยู่ที่แต่ละคนแล้วล่ะว่าเขาโอเคไหม เพราะว่าทาง Toylaxy เขาก็จริงใจในการแก้ปัญหาดี ก็ตอนแรกก็ดูในการที่เขาโพสต์เขาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันยังไงวะ
อืม อ่า
ผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยทำไมเขาถึง บอกว่าแก้ได้เท่าที่ที่เขาเหมือนกับเขา offer มาเท่านั้น
อืม
ซึ่งพอพอโพสต์แบบนี้ปุ๊บคนที่เขาอ่านมันก็ไม่พอใจละ
อื
อืม
อ้าว
พอวันนี้ก็อ่ะแต่ว่าทีเนี้ยปัญหามันก็ยังอยู่ที่ว่าไอ้ Google Form ที่เขาให้ให้กรอกหรืออะไรเนี่ยซึ่งข้อความตรงนั้นมันก็ยังมีอยู่ว่าเออยังยอมยอมรับเงื่อนไขในการแก้ไขของเขาไหมอะไรไหมซึ่งวันนี้เขาก็มีการแจ้งแหละว่ามันแก้ไขตามที่เขาสามารถแก้ไขได้
พอใจไหมครับวันนี้
ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเพราะว่ามันก็เขาก็ยังโอเคที่ให้เปลี่ยนของได้อะไรได้เปลี่ยนของจากของที่ล็อตหนึ่งเป็นล็อตสองอะไรเนี่ยก็ก็โอเคก็ถือว่า
โอเค
ยอมรับได้เงื่อนไขก็ยอมรับได้
ได้ครับผมขอบคุณนะครับความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างหลังที่ว่าอ่าได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาของ Toylaxy
ก็สบายใจในระดับหนึ่งมากกว่าเพราะว่าเหมือนเขาก็เออต้องการจะแก้ไขแหละผลลัพธ์ออกมาก็คือเขาต้องการแก้ไขแล้วก็มีมาตรการอยู่แต่ว่าหลังจากนี้ก็อาจจะต้องดูงานที่เอาไปแก้
อืม
ว่ามันจะโอเคขึ้นไหมหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องดูกันต่อครับ
อืมโอเคครับผมขอบคุณนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างกับอ่าเรียกว่าการแก้ไขปัญหาของ Toylaxy ครับ
ก็โอเครู้สึกกับการแก้ไขนะครับ เสียงตอบรับมาก็เป็นที่เป็นที่ยอมรับของทุกคนนะ ทุกคนที่มาวันนี้เห็นพ้องไปในทางเดียวกัน ว่าการแก้ไขของ Toylaxy เนี่ย take care ลูกค้าค่อนข้างจะดีนะครับผม สำหรับท่านที่มีปัญหาเนี่ยสามารถถือสินค้าเข้ามาเปลี่ยนได้เลย แล้วก็อยากจะให้แก้ไขตรงไหนก็สามารถ list เป็นข้อๆนะฮะแล้วก็แก้ไขไปตามจุดที่สามารถแก้ได้ อาจจะมีบางจุดที่ ไม่สามารถทำได้ ซึ่งตรงนี้อยู่ในฐานที่เข้าใจนะครับผม ก็เชื่อว่าทาง Toylaxy เนี่ยเขาพยายามทำดีที่สุดของเขาละนะฮะสำหรับวันนี้ผมค่อนข้างจะพอใจนะครับกับการแนวทางการแก้ปัญหาของเขา
โอเคขอบคุณมากนะครับ
อ่ะ
กลับมาแล้วอันนี้ก็เอาของมาให้พี่บอลวันนี้
อันนี้ที่เรา pre-order ไปเกือบปีสองปีใช่ไหม
สองปี
สองปีแล้วเหรอ
จากสองปีเพราะว่าวัน
โอ
pre เนี่ยประมาณก็เกือบสองปีนะอีกสามเดือน
้ โอเคโอเค
เพราะว่าตอนที่เราเริ่มทำคลิปประมาณกุมภา
ลืมไปแล้วมันเหมือนลืมไปแล้วเหมือนกันนั่นน่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่บอลยังไม่เห็นข้างในว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่บอลเห็นประกอบเสร็จแล้วพี่บอลมาดูว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูตอนประกอบเสร็จเลยว่าเป็นยังไงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วกับการประก่อบอันนี้ไม่ต้องมาดูนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ใช
detail การประกอบไงเพราะว่ามีช่องอื่นรีวิวกันเยอะแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเรามาให้สรุปเลยสั้นๆว่าเป็นยังไงบ้างเอาพี่บอลพูดก่อนว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับพี่บอลต้องบอกก่อนนะล็อตนี้ที่พี่โบได้คือล็อตที่แก้ไขแล้วล็อตสอง
เอาจริงๆนะตัว prototype เราก็ไม่ได้มานั่งจ้องขนาดนี้เราก็กลัวมันพังอยู่เหมือนกันนะไอ้ตอน prototype เราก็จะแบบประมาณอย่างนี้เอ๊ะแต่ว่าดูโดยรวมแล้วก็สวยนะใช้ได้เลยอาจจะมี
<laughs> อ่า อืม
detail drop บ้างนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะมากแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบรับได้อยู่
ที่เราตำหนิก็มีแค่เรื่องปากนิดนึงแต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่โบคงจะไม่ส่งซ่อมเดี๋ยวพี่โบเติมเองนิดหน่อย
อืมอืม อื
เพราะมันแค่ใส่กลอสให้มันเงานิดนึงก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพื่อลดฟันที่ว่าจะได้ไม่ต้องเผยออกมาถ้ามันเป็นกลอสเงาก็จะเงาแค่นั้นเดี๋ยวเราแก้นิดหน่อยอ่าแต่ว่าถึงบางคนอ่าไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องแก้
ม อืม อืมใช่
นะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครมีปัญหา
ครับ
กับ โมเดลเฌอปรางตัวนี้
อ่า
ที่ซื้อของไปไอ้คิ้วไม่สวย
เป็นล็อตแรกใช่ไหม
เป็นล็อตแรกอ่ะล็อตแรกคุณไม่สวยตะเข็บไม่ดีจมูกแหว่งสีเลอะอันนี้เก็บงานไม่ดีชิ้นไหน
อ่า อ่า
ติดต่อที่ Toylaxy ตรง
โอเค
เลยนะครับที่เพจ Toylaxy เลยนะครับหรือง่ายสุดนะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพถ้าอยู่ต่างจังหวัดคือเขาบอกเขาเคลียร์ให้
ครับ โอเค
อ่าก็คือส่งไปก็เดี๋ยวตรงไปต่อกลับมาเขาก็จะเคลียร์เงินกลับมาให้หรือถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพไปที่หน้าร้านนะครับที่อ่าห้างเขาจาก
อืม พันทิปประตูน้ำแต่สมัยก่อนเขาเรียกพันทิปประตูน้ำอ่ะ
ตอนนี้เป็น อาร์ เอ อี ซี อะไรสักอย่างเนี่ยขึ้นชื่อไว้นิดนึงนะครับก็ขึ้นไปที่
เออ
Toylaxy เลย
ครับ
นะครับไปติดต่อหน้างานถ้าติดต่อหน้างานก็จะง่ายหน่อย
อืมอืมอืม
มีปัญหาอะไรก็จิ้มให้ดูแต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆแล้วเออมีปัญหาก็
มีปัญหา อืม
ส่งของกลับมาได้ที่ Toylaxy นะครับติดต่อที่เพจเขาเลยถ้าใครยังไม่ได้ไปรับแนะนำให้รับหน้าร้านแล้วตรวจเช็คเลย
อ๋อไปรับแล้วก็ตรวจเช็คหน้าร้านแบบพี่โบเลยใช่ไหม
ดีที่สุดครับเพราะพี่โบเนี่ยอย่างที่บอก
อ่า
figure ทุกตัวต้องยอมรับจริงๆ
อ่า
ซื้อเปิดกล่องเช็คหน้างานแล้วค่อยกลับมารีวิวเช็คเกยมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่เคลมมาตรงนั้น
อืม อืมอืมอืม โอเค
เพราะว่าอย่างที่บอก figure ไม่ใช่ตัวเล็กๆ
อ่าอ่า
ตัวใหญ่แล้วยิ่งหูเราซื้อตัวเท่าตู้เย็นอ่ะ
อืม
ขนไปขนมาลำบากนะอ่ะประมาณนี้นะครับก็พี่บอลเป็นยังไงบ้างโดยรวมโอเคไหมสรุปสุดท้ายแล้ว
สวยสวยสวย เอ้ยใช้ได้สวยคือ detail อะไรเนี่ยสำหรับตอน prototype เนี่ยถือว่าแบบออกมาแบบใกล้เคียงมากเออเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเลยเออเพราะว่าดูแล้วแบบ
อืม
ไม่มีอะไรน่าขัดใจอาจจะมีแบบแปลกๆแล้วมีไฝตรงตาเพิ่มมานิดหน่อยอาจจะแบบไม่ทันสังเกตอะไรเงี้ยมันจุดมันเล็กจริงๆก็ขนาดหนึ่งต่อหกเนี่ยซึ่งหน้ามันเล็กกว่าปกติอยู่แล้วอ่ะเออแล้วก็แบบการลง detail ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละ
อย่าลืมนะครับอย่างแรกเลยกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
ไม่พลาดตอนต่อไปนะ
และที่สำคัญคือคอมเมนต์มานะครับว่ายังไงบ้างนะครับแล้ว
ได้ คุณได้ซื้อหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปมีซูมใกล้ๆให้ดูแล้วก็ลองดูว่าเอ้ยงานล็อตสองเป็นยังไงโอเคไหมก็ตามนั้นเลย
ก็ดีใจนะที่เราได้กลับมาทำ บี เอ็น เค ที
โอ้ย บี เอ็น เค
แก้บอลด้วย
เออนะโอเคประมาณนี้แล้วตอนหน้าไปเลยเดี๋ยวเจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ